กลับบ้านแล้ว <laughs> มึงนี่ ปาด อยู่ใต้ท้องนี่หลายหลาย เอาจังไหนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปไล่มาแบบนี้เนาะ สิไล่เอาเด้อ บ่ได้เลย ได้ไหม นี่ ได้อยู่ ใส่ ใส่ มันบ่มีมือไล่ได้ไหม นี่ โอ้ เยอะอยู่ แล้ว พ่อใหญ่เพิ่นบ่มีเกิบบูทนะคะ เข้ามา เข้ามา เข้ามาวะ นี่ไง นี่
Oh, yes.
มีปลาด้วยนะ ปลา
Attention, they will jump out.
อึ๊บ
Oh, yes.
โอ้โห ปลา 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 โอ้โห ทุกคน เยอะ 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 พ่อใหญ่ถ่ายไอ อึ๊บ มันอยู่ใต้โขดหินอย่างนี้ แล้วก็ลูบไปนะ ลูบไป ลูบไปเรื่อยๆ
Oh là là. Excellent.
นี่ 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 ปะ มานี่ มานี่ โอ้โห ข่อยได้นี่ จะว่าไผ ใส่น้ำกับบ่ใส่น้ำ อันใดมันตายกับบ่ตายพี่น้อง เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งนะ sorry นี่ ไอ้สิลูบไปจากนี้นะ ลูบไปเลย อยู่ใต้ ลูบไปเลย ไป เข้าไปลูก เข้าไป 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 นี่ พอได้กินเลือกสิได้ปะ ตรงนี้เนาะ เอานี้ออกก่อนนะ ปอ หนึ่งมามา มานะคะ ทุกคนลูบไปโอ้เยอะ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 ไปเยอะ เข้าไหมเข้าบ่ เข้าเข้า
Oh là, bucket
ได้เยอะเลยนะเนี่ย นะ ได้ไหมก่อน
Incredible on a small place like that. Huh?
เออโอ้อันนี้ยิ่งเยอะปะโอ้โหใหญ่ด้วยตรงนี้ปะโอ้โห มีปลาด้วย ปลา
Fish, no?
Yes ปลาปลาเอาปลาออก no ปลาไอไม่เอาปลา โอ้สองปลา หอน ได้แค่เอาแค่ตรงนี้ก็พอกินแล้วนี้ อันนี้คือออกได้ไหม พอได้ ลูบจ้ะลูบ ลูบไปเลย โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก โอ้โหทุกโอ้โห
Again, the same fish.
สองปลานี่ยังไม่ไปไหนเลย ไป เบื้องนี้โอ้โหทุกคนสวยมาก กล่องเสียมาแล้วได้ เบิ่งนะเบิ่งนะ อีกครั้งนะ เนอะ one more time นะ ไล่มา มีอีกไหมมีไหม มามา ตรงนี้เนาะ อีกครั้งนะจ๊ะ one more นะ บ่มีแล้วรอบนี้บ่หลาย สองสามสี่ <laughs> เยอะเนาะปะเนาะ
Only you can
<laughs> มีอีกไหมอ่ะหมดยัง Finish finish แล้วปลาเอ้ย อู้ ปลาอีกแล้ว ไม่อยากกินเขา นี่ทุกคนแป๊บเดียว เป็นไง
La voix de mourir.
Oh là là, so beautiful, huh?
เฮ้ เออไอ้แม่มันหลาย บ่มีแล้วนี่บ่สวบใส่มือแล้ว finish แล้วจอเลย โอ้ นี่น้อยๆ มันบ่สวบใส่มือแล้วไหม โอ้ยมีอยู่มี มา โอ้ยไปมาเลย ไป มา เห็นมัน บ่หลาย มาค่ะ ออกมา ออกมา ไม่เยอะฟังเด้อพี่น้อง
Oh là là, yes, là. That's more difficult.
มันใหญ่บ่อมันใหญ่ ไม่เป็นไร โอ้กางเกงขาด ลื่นลื่นลื่น
You have to gêne the other hand like that. Oh, perfect, enough, enough, enough.
กองเชียร์มีแต่ enough
But when you want to try
นี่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 
to get so many, if I could help you, it would be so good.
นะ เออ
You yourself.
นี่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 ป้าป้า
Allez,
ฮะ
let go, go. Voilà, c'est bon.
ให้แต่พอ นิดเดียวมันบ่หลายป้า I need a lot.
Allez, c'est bon.
มันน้อย มาจากนี่เลย เออ โอ้โหปลาเยอะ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  ดินแพะแพะแพะเลย นี่นี่นี่มามาเข้ามา ดู
Allez.
ไอ้ได้หลายด้วยนี่ ได้หลายเสยเลย เห็ดเล่นๆนี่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  เห็ดเล่นๆได้หลายเสยเลย มา มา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  อู้ละ
C'est bon.
นี่นี่นี่ปะนี่นี่ ลองดูทางนี้ก่อน มันสิมักลีอยู่ตามแหน ในสายแหนนี่ อุ้ย นี่แหละแหนนี่มันสิละมันสิใหญ่ นี่ เอานะ ฟึบ จะไล่ มาไหม มา ไล่มา Come to my home Come to my
Good. Voilà.
นี่หลายอยู่นะ พุ่นอีกผู้เต็มอยู่ Welcome Welcome back Welcome back Welcome ก็ได้อยู่
Something like that.
เก่งจนขาด ตายนะ มา เข้าบ้านเรา เข้าบ้านเรา นี่ เอาก่อนนะ เข้ามา มันจะได้ไหมเนี่ย ได้ไหม เข้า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  เข้าเข้าเข้า Welcome to my home <laughs> ได้เยอะอยู่นะ นี่เบิ้ง ช็อตไทม์นะเนี่ย
Yes.
อร่อยอีกแล้ว KPP เดี๋ยวไอ้สิเอาแนวบังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไอ้ขอเมื่อก็เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็ปูก็บ่สำเร็จ แล้วก็เก็บหอยแล้วก็มาซ่อนนี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนพอกินแล้ว เยอะแล้วนะคะทุกคน เจอกับไอคลิปกินหอยนางรมเลยนะคะ ไอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้ไอกับป้าเสมอมาด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ได้แพ้อีกแล้ว
Yeah, the red.
นี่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  ปฏิโทษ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 
Happy.
ฮะ
Today you have everything.
เออ นี่ป้า I show you something นะ อยู่นี่ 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 นี่นะ from here นะ ปอด โห มาเลย มา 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 Welcome to Welcome to เอา คน โอ้สิ โอ้ โอ้สิฮอดนี่บ่ได้ซ้ำ They are here. Bye. มันเยอะอะป๊า is a lot. ก็อยากกลับบ้านก็ไกล โอ้โห นี่
Attention, close your bucket.
ไปเลย เอาออก ออกอย่างนี้ แล้วเราก็ไล่เพิ่นไปนะ Already อันนี้ มา ready ไล่เพิ่นไปนี่ ครับ <laughs> Stay here. อุ๊บลา นะ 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 นี่ from here นะ พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ช็อตนี้ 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 ช็อตนี้ของ KPP to say goodbye ทุกคน มาค่ะ กลับบ้านเรา <laughs> ข้อยบอกเจ้าแล้ว เบิ่งนี่พี่น้อง To say goodbye. โอ้โห เยอะมาก นี่ ไล่มาก่อนนะ short way นะ มาแบบค่อยๆ แล้ว มากลับบ้านเฮา โอ้ เอาเข้ามาไหม เข้ามา โอ้โห โอ้โห ทุกคน ทุกคน Go home with me, baby, baby, go home. เยอะมาก ทุกคน ใหญ่ด้วย มันจะเข้าไหมล่ะ จะเข้าไหมล่ะ จะเข้าไหมล่ะ หนี เบิ่ง อันนี้หอยนางรมพอดีกินนี่ บ่ได้เอาอุปกรณ์ไปเนาะ ก็งัดได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
Beautiful oyster.
ฮะ Good size.
Yeah,
พอดีกินเลย เดี๋ยวให้พ่อใหญ่แกะให้ แล้วกะปูขนาดว่าบ่ได้เลยนี่
Oh, yes, ปู
ปู
Oh là.
A lot เนาะ
Yes.
พอดีกิน เบิ่งนี่ ตัวนี้ให้ง่าย พอดีเลยอันนี้นะ แล้วก็อันนี้นี่มาสำคัญที่สุด ยังเต้นอยู่บัดนี้ ไอเอานี่มา เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ อุ้ย ใส่จั๊วะเลย ว่าไม่ได้นะ มื้อนี้นะ อันนี้นะ ไอสิล้าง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  เอาเข้าช่องฟรีซ มื้อนี้ไอสิกินเป็นหอยนะคะ เพราะว่าไอมีพริกเผา มีแจ่วซีฟู้ด มีกระเทียมเจียว มีหลายอย่างครบในอันนี้เลย ก็เลยสิกินอันนี้ อันนี้ไอสิล้างๆ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซ เมื่อใดที่เราอยากกินก็คือเราจั่งเอามากินแบบใสมาก ความใสของมันอะ โอ้โห very fresh เนาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็สามอย่างนี่ทุกคน อายเป็นคนหนึ่งที่สามารถ
You have a market here. It's a market. How much two dozen of oyster?
One dozen is 10 ยูโรค่ะ แล้วก็ปูด้วยนะคะ I have market นะคะ ตรงนี้นะ สามารถขายของได้เลย โอเคเนาะ เดี๋ยวอายก็สิอาบน้ำ เดี๋ยวอีกจักหน่อยแลงๆ จั่งพาพี่น้องกินหอยนางรมสะเถาะเนาะ 1 ตุลาใช่ไหม ที่เขต 56 อ่ะ เขาเจ้าเริ่มที่จะล่าสัตว์เนาะปะเนาะ Over there they are hunting เนาะ Starting from, I think it's 1st of October เนาะ แล้วเขาก็สิเขียนป้ายว่าห้ามเข้าไปประมาณนี้เนาะ แต่ก่อนนะอายไปหาเห็ดอยู่ตรงป่าสาธารณะ ขี่รถไปประมาณ 50 กิโล พอไปฮอดปุ๊บมีป้ายตั้งว่าห้ามเข้าไป ตรงนั้นเป็นวันอาทิตย์ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นวันเสาร์นะคะ ใช่ แล้วก็เห็นเขาเจ้าแบบว่ามีเสื้อสีส้มๆ เมื่อกี้นี่ สามสี่คนอยู่ฝั่งพู้น แนมเห็นอยู่นะบัดนะ สามสี่ โอเค คิดว่าเขาเจ้าล่าเป็นกระต่ายนะคะ เป็นกระต่าย เป็นพวกสุนัขจิ้งจอกประมาณนี้เนาะ แต่เขาเจ้าก็สิล่าทุกปีอยู่แล้วตรงนี้น่ะ แต่ว่าแต่ละปีน่ะ อายสิแนมบ่เห็น เพราะว่าไฟมันไหม้ ไฟมันบ่ได้ไหม้ แต่ปีนี้อายแนมเห็นเขาเจ้า แต่ว่าอายสิเห็นป้ายทุกปีนะคะ โอเคเด้อจ้าเด้อ สำหรับวันนี้อายก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มาซ่อนกุ้ง แล้วก็อย่างละนิดอย่างละหน่อย พอรวมกันแล้วมันได้หลายนะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เดิงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง I'm so happy นะคะ today นะคะ